การมอบธงต้านยาเสพติดให้กับผู้นำชุมชนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าชุมชนจะร่วมกันต่อต้านยาเสพติดทุกวิถีทาง เป็นกิจกรรมหนึ่งภายในงาน ร่วมพลังใจ ครอบครัวทหารไทยห่างไกลยาเสพติด ที่จัดขึ้นภายในห้องศรีพัชรินทร์สโมสรร่วมเริงชัย ที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพภาคที่ 2 เทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม สาธารณสุขอำเภอเมืองนครราชสีมา และภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อให้กำลังพลและครอบครัวตระหนักในโทษภัยของยาเสพติด ไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ตลอดจนคอยสอดส่องดูแล แจ้งเบาะแสยาเสพติดให้กับทางราชการ โดยได้นำกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ทหารและครอบครัว ผู้นำชุมชน ครูและนักเรียนในสถานศึกษาต่างๆ มาร่วมรับฟัง ด้านพลโทธวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2 กล่าวว่า ปัจจุบันปัญหายาเสพติดกำลังแพร่ระบาดมากขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาสังคมขึ้นมากมาย และได้มีการเปลี่ยนรูปแบบในการแพร่ขยาย หน่วยงานภาครัฐก็พยายามทำการปราบปรามอย่างต่อเนื่อง สำหรับปัญหายาเสพติดจะแก้ไขได้ ก็ต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน การจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นการบูรณาการกันระหว่างส่วนราชการและภาคเอกชน ในการป้องกันและแก้ไข ซึ่งจะมีการระดมความคิดเห็น หาวิธีที่จะไม่ให้ยาเสพติดแพร่ระบาดเข้ามาในเขตทหาร ซึ่งข้อสรุปที่ได้ในวันนี้ก็จะได้นำไปเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายการต่อต้านยาเสพติดของกองทัพภาคที่ 2 ต่อไป
แต่ขณะนี้เราได้มีการบูรณาการแผนงาน โดยที่ทางกองทัพภาคที่2จะเป็นศูนย์ในการบูรณาการแผนงานกับส่วนราชการทุกส่วน เพราะถ้ามีการบูรณาการกันเนี่ยทุกอย่างมันจะสามารถที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้การจับกุมก็มากขึ้นกลุ่มกระบวนการพวกนี้ก็ไม่ได้ลดความพยายามเขายังมีพยายามอยู่เหมือนเดิมหรือไม่อาจจะมากขึ้น แต่ถ้าเรามีการบูรณาการกำลังกันเนี่ยเราก็จะจับกลุ่มได้มากครับ
ด้านนายไพบูลย์พฤกษ์พนาเวศนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อมเปิดเผยว่า จากการลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบ มีผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 200 ราย ซึ่งทั้งหมดที่ตรวจพบ ทางเทศบาลก็ดำเนินเรื่องให้ไปบำบัดรักษา ขณะที่นโยบายเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น ทางเทศบาลได้กำหนดนโยบายรณรงค์ค้นหาผู้ติดยาเสพติด การทำประชาคมในชุมชนทั้ง 29 ชุมชน และการจัดกิจกรรมรวมพลังเอาชนะยาเสพติด เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนได้เห็นพิษภัยเกี่ยวกับยาเสพติด จนเกิดความตระหนักทำให้ร่วมใจกันต่อต้านยาเสพติดให้หมดไปจากชุมชนของตนเอง สอดคล้องกับนายณรงค์เสือบุญ สาธารณสุขอำเภอเมืองนครราชสีมาก็มองว่า พื้นที่โดยรอบค่ายทหาร ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องให้ความใส่ใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ดังนั้นทุกคนในชุมชนโดยรอบจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับพิษภัยยาเสพติด และต้องร่วมมือกันในการกำจัดสิ่งไม่ดีเหล่านี้ให้หมดไป
มีเยอะอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในริมถนนริมข้างทางรถไฟในบริเวณตัวค่ายเนี่ยนะครับบางทีบางครั้งเนี่ย คนภายนอกอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะมีปัญหาจริงๆแล้วพอเรามา สกรีนมาคัดกรองต่างๆเนี่ยจากการทำประชาคม 5 วันนี้นะฮะเราก็พบตรงนี้เยอะนะครับผม
ระยะที่ 1 เราจะมีการลงไปในพื้นที่นะครับในชุมชนทั้ง 29 ชุมชน เพื่อสอบถามความคิดเห็นนะครับ แล้วก็จัดทำ ยุทธศาสตร์ในเรื่องของว่าวันนี้ชุมชนเกิดปัญหาอะไรนะครับ และปัญหาพิษภัยยาเสพติดนั้นมีมากน้อยขนาดไหน และวันนี้ก็เป็นภารกิจที่2นะครับที่เราจะได้ kick off นะครับรวมพลังนะครับ เพื่อเอาชนะยาเสพติดในกองทัพภาคที่2และในตำบลหนองไผ่ล้อมทั้งตำบลนะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการมอบธงต้านยาเสพติดให้กับผู้นำชุมชนและโรงเรียน การบรรยายพิเศษจากพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณานักพูดชื่อดัง การจัดนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติด ซึ่งผลที่คาดว่าผู้เข้าร่วมจะได้รับกลับไปในวันนี้ ก็คือทุกคนจะมีความร่วมมือร่วมใจกัน ยับยั้งการระบาดของยาเสพติด และสามารถป้องกันตนเอง เยาวชนและลูกหลานไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ ภัทรเทียมพลถ่ายภาพ ภูศรัญญาชัชวาลรายงาน
จะขอเอียดหนึ่ง